ต่อไปโจทย์ข้อที่6นะคะข้อนี้เป็นโจทย์แบบเติมคำตอบ5คะแนนนะคะข้อที่6ทรงกลมตัวนำสออันรัศมี a และ b แต่ละอันมีประจุบ,บวก q หากนำลวดตัวนำยาวมาเชื่อมต่อระหว่างทรงกลมทั้งสองไว้พบว่าสุดท้ายทรงกลม a มีประจุเป็นบวก q ส่วน3 ให้หาอัตราส่วนหาอัตราส่วนของ b ต่อ a โดยที่ประจุในแต่ละทรงกลมมีการกระจายตัวอย่างสม่ำเสมอทั่วผิวของทรงกลมทั้งก่อนและหลังการเชื่อมต่อโอเคสำหรับวิธีการคิดนะคะเราจะมาวาดรูปประกอบเหตุการณ์กันก่อนถ้าเราวาดรูปอธิบายเหตุการณ์นะคะก่อนแต่ ทรงกลมแรกนะคะรัศมีเป็น A เล็กนะคะทรงกลมที่สองรัศมีเป็น B เล็กโดยที่ทรงกลมทั้งสองมีประจุเป็นบวก Q ิใหญ่ทั้งคู่เลยกระจายประจุกระจายตัวที่ผิวของทรงกลมทั้งสองอย่างสม่ำเส,สมอต่อมานำลวดตัวนำเนี่ยมาเชื่อมต่อระหว่างทรงกลมทั้งสองประจุก็จะเกิดการถ่ายเทใช่ไหมเกิดการถ่ายเทประจุอ่าเกิดการถ่ายเทประจุ จนกระทั่งศักไฟฟ้ามีค่าเท่ากันสักไฟฟ้าบนทรงกลมสองอันมีค่าเท่ากันประจุก็จะหยุดไหลท้ายที่สุดหลังแต่ปรากฏว่าทรงกลมอันที่1เนี่ยมีประจุเป็นบวก q ส่วนสทรงกลมอันที่สองคูให้เป็น qb แล้วกันยังไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะคะสิ่งที่เราจะใช้ก็คือกฎการอนุรักษ์ประจุ กฎการอนุรักษ์ประจุประจุไม่หายไปไหนนะคะแล้วก็ไม่สามารถสร้างขึ้นใหม่ได้นะคะซิกมาคก่อนแตะเท่ากับซิกมาคิวหลังแตะเมื่อ Q ิก,อก็คือประจุไฟฟ้านั่นเองเวลาที่เราแทนสูตรนี้นะคะตัวคิวเนี่ยต้องแทนเครื่องหมายประจุด้วยต้องแทนเครื่องหมายของประจุด้วย แต่ข้อนี้เนี่ยประจุเป็นบวกนะคะดังนั้นก็ไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะคะผลรวมของประจุก่อนแตะ a กับ b มีประจุรวมกันเป็น q แล้วก็บวก q นะคะส่วนหลังแตะมีประจุรวมกันเท่าไหร่ก็คือ q ส่วน3บวกกับ q b 2 q ก็จะมีค่าเท่ากับ q ส่วน3บวก q b q b ก็จะมีค่าเท่ากับ2 q ลบ q ส่วน3 q b ก็จะมีค่าเป็นบวก5ส่วน3 q หลังแตะนะคะประจุบ,บน b ก็จะเป็นบวก5ส่วน3 q ต่อไปเหตุการณ์หลังแตะกันนะคะหลังแตะกัน ประจุหยุดถ่ายเทเมื่อสักเท่ากันประจุจะหยุดถ่ายเทเมื่อสักไฟฟ้ามีค่าเท่ากันสักไฟฟ้าเท่ากันสักไฟฟ้าก็คือตัว V นะคะเราก็จะเขียนเป็นสักไฟฟ้าบน A เท่ากับสักไฟฟ้าบน B สักไฟฟ้าก็จะมีสูตรว่า K Q ส่วนรัศมีนะคะของทรงกลมตัวนำนะคะ ประจุบน a ก็คือ q a ส่วนด้วยรัศมีของ a ก็คือ a อเดี๋ยวเขียนสูตรไว้ตรงนี้นิดนึงนะคะ v เท่ากับ k q ส่วน r เมื่อ r ก็คือรัศมีของทรงกลมตัวนํา q ก็คือประจุต้องแทนเครื่องหมายด้วยนะต้องแทนเครื่องหมายบวกลบด้วย ส่วนค่า k ก็คือค่าคงที่ต่อนะคะสักไฟฟ้าของ b นะคะก็จะเป็น k qb ส่วนด้วยรัศมีของ b ก็คือ b เล็ก k ตัดกันไปนะคะ k ตัดกันไปก็จะเขียนเป็น b ส่วน a นะคะก็จะเท่ากับ qb ส่วนด้วย qa B ส่วน A ก็จะเท่ากับประจุบน B นะคะก็คือ5ส่วน3 Q ประจุบน A ก็คือ Q ส่วน3ดังนั้นอัตราส่วนรัศมีของ b ต่อ A เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ5นั่นเองตอบอัตราส่วนของ b ต่อ A เท่ากับ5นะคะข้อนี้รับไปเลย5คะแนน